สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอก็ได้มาพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะนะคะ ใครที่มีพลังงานตรงกับคลิปที่พี่หมอกำลังจะลงตอนนี้เนาะขอให้ ถ้ามีพลังงานตรงก็ขอให้ทุกคน ดูต่อได้ ถ้าใครไม่ตรงยังไงก็ขอให้เลื่อนผ่านได้เนาะขอให้บุคคลที่มีพลังงานตรงนะคะ มี ดวงสัมพันธ์นะคะ พลังงานตรงกันในคลิปนี้นะคะ ขอให้ดึงดูดพลังงานทุกคนเข้ามาดูมารวมกันนะคะ ในคลิปนี้เนาะแต่ถ้าใครไม่ใช่ยังไงก็ขอให้ ไม่เจอคลิปนี้ แต่ถ้าใครพลังงานตรง พลังงานใช่ก็ขอให้ทุกคนเข้ามาเจอกันในคลิปนี้นะนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมเป็นพลังงานเป็นแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งดูเพื่อไกด์ไลน์นะคะดูดูเพื่อความบันเทิงนะคะเนาะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะนะใครตรงดูต่อได้ ใครไม่ตรงยังไงเลื่อนผ่านได้นะคะ และถ้าใครอยากดูดูได้นะคะนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากนะคะ หัวข้อในวันนี้พี่หมอจะเอ่อทำเป็น อีกสามวัน อีกสามวัน อะไรจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อีกสามวันคุณจะเจอกับอะไรบ้างเนาะนะคะ เรื่องราวอะไรจะเข้ามาในชีวิตเราเนาะ หลังจากที่ดูกับพี่หมอไปนะคะ นะ อีกสามวันคุณจะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะ นะคะ รับพลังงานที่ดีไป พลังงานที่ไม่ดีปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามวันเนาะ จะมีเรื่องราวอะไรเนาะ นะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ให้พี่หมอด้วยนะคะ กดติดตามไว้นะคะ พี่หมอเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามา ดูมาฟังในคลิปนี้ ต้องเป็นคนที่เอ่อเชื่อเรื่องพลังงานเนาะ นะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอหรือเป็นคนที่ชอบดูเกี่ยวกับ ไพ่พยากรณ์เนาะนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อเนาะ เป็นแรนดอมนะคะ พลังงานโดยรวมนะ นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามวันนี้หลังจากที่ดูกับดูคลิป กับพี่หมอไปนะคะ ขอจงน้อมรับเอาพลังงานที่ดีนะคะ พลังงานที่ไม่ดีปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ โอเคนะ เรามาดูต่อเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรประจำตัวทุกๆคนที่เข้ามาชมมาเห็นมาฟังในคลิปนี้นะคะขออนุญาตเปิดทางเปิดดวงเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนาะอีกสามวันนี้นะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณเนาะจะมีอะไรดีเข้ามาหรืออ่าพี่หมอจับสดนะคะจับสดๆนะนะคะดีพี่หมอก็ต้องบอกว่าดีถ้าไพ่ออกมาไม่ดีก็ต้องเตือนนะคะจงน้อมรับพลังงานที่ดีๆไว้นะคะพลังงานที่ไม่ดีอะไรก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะอีกสามวันนี้เนาะพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่เข้ามาพบมาเห็นในคลิปนี้นะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับผู้พบเห็นในคลิปนี้นะคะขอเลือกแถบสิบใบนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าได้มาแล้วสิบใบนะคะพี่ไพ่อยากบอกอะไรกับเราผู้รู้ครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรกับเราอีกสามวันนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ โอ้โห ใบแรกก็เป็น The High Priestess เลยนะคะ ความสวยความงามศัลยกรรมนะคะ คุณ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานความยุติธรรมนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอะถ้าคุณรอคอยงานคุณจะได้งานนะเนี่ยเห็นไหมหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาคุณจะได้งานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อีกสามวันนี้หลังจากที่ดูกับพี่หมอไปนะคะ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการมีโปรเจกต์นะคะเนาะคุณจะได้รับการติดต่อนะคะในเรื่องสายงานนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมจากที่บางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะรอคอยข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการงานการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะคุณจะได้นะคะคุณจะได้เนาะภายในอีกสามวันนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ The High Priestess ขึ้นมาคุณเป็นคนมีความคิดมีความสร้างสรรค์มีจินตนาการมีโปรเจกต์เป็นของตัวเองนะคะมีแสงในตัวเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะบุคคลที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่สวยและมีเสน่ห์นะคะเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะเป็นคนที่มีโปรเจกต์มีจินตนาการมีดีไซน์มีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของตัวเองมีแสงมีเสน่ห์นะคะมีความรู้มีความสามารถนะคะถ้าคุณรอการสอบหรือคุณเรียนอยู่แล้วคุณรอผลสอบคุณจะผ่านนะคะหรือถ้าคุณตกงานหรือหางานอยู่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานถ้าคุณรอเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งคุณมีโอกาสนะคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะคุณเป็นคนที่จะหรือคุณต้องการความยุติธรรมรอคอยศาลตัดสินหรือรอคอย การยุติธรรมอะไรสำหรับคุณคุณต้องการความยุติธรรมก่อนหน้านี้นะคะหลังจากที่ดูจากพี่หมอไปคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะเนาะนะคะคุณเป็นคนที่ตรงๆคุณเป็นคนที่แข็งคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีความมีความขวนขวายมีมี ศักยภาพในการ ทำงานมีศักยภาพในการรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างคุณมี มีมันสมองคุณเป็นคนที่เก่งคุณมีความคิดความสามารถมีโปรเจกต์ของตัวเองมี อาจจะมีแบรนด์ของตัวเอง อาจจะมีโดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร เพราะคุณมีความคิดความสามารถ คุณเป็นคนฉลาดตรงไปตรงมา คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบคุณนะคะเนาะ การเรียนของคุณถ้าคุณอยู่ในวัยเรียนนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะสอบ คุณจะได้ คุณจะติด หรือถ้าคุณรองานหรือเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้นะ ภายในสามวันนะคะ การเดินทางของคุณภายในสามวันคุณจะได้รับเงินรับทองนะคะเนาะหรือใครต้องการที่ อยากได้รถนะ ดูแล้วนะคะ ยานพาหนะยวดยานพาหนะรถนะคะ คุณจะได้เนาะคุณจะได้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในทุกด้าน สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะสิ่งที่คุณรอคอยเช่นงาน การเรียน การสอบ การ ยุติธรรมสำหรับคุณขอความยุติธรรมสำหรับคุณ หรือการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่บางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการ สิ่งสิ่งนั้นคุณจะได้นะคะ สิ่งสิ่งนั้นคุณจะได้ คุณจะประสบความสำเร็จนะนะคะ คุณเดินทางคุณจะได้รับเงิน คุณชีพจรรองเท้า คุณชีพจรลงเท้านะคะเนาะอาจมีการเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ เดินทางคุณจะได้รับเงินรับทอง คุณจะได้โชคนะคะ ได้โชคจาก อาจจะเป็นกัลยาณมิตร หรือคนนำเงินนำทองมาให้คุณก็ได้เนาะคุณถ้าคุณคิดเกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะ หรือยวดยานพาหนะหรืออยากได้รถ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้เนาะนะคะ คุณจะสมหวังเนาะนะคะ หรือคุณมีการแบบฉันรอฉันรองานอยู่ ฉันสมัครงานตกงานมานานแล้วอะไรประมาณนี้คุณจะได้ทำงานนะนะคะ คุณจะได้เรียกตัวทำงานนะคะ หรือคุณประกวดอะไรไว้คุณจะได้นะนะคะเนาะ อืมนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากคนรัก ถ้าคนถ้าคุณที่เข้ามา ถ้าคนที่เข้ามาเนี่ยรอความรักนะคะ คุณจะเจอความรัก หรือคุณอ่าจะเจอคนที่รู้ใจเนาะหรือถ้าใครโสดอยู่นะตอนนี้บอกเลยอีกสามวันเนี้ยคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีอ่านะ คุณจะคุณจะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ยเห็นไหมนะคะสองถ้วยขึ้นมาคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เดินทาง คุณอาจจะพบรัก เดินทางคุณอาจจะอาจจะได้รับโชคตรงนี้นะคะ คุณจะได้คุณเนี่ยเห็นไหมมีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเห็นไหมคะเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ ตรงนี้นะคะเนาะคนที่เข้ามาพบมาเห็นในคลิปนี้ให้รับพลังงานที่ดีไปนะคะ และมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมอัศวินดาบอัศวินดาบคุณเป็นคนที่มุ่งมั่น ถ้าสามวันนี้ ถ้าสามวันนี้นะคะ ถ้าคุณลงมือที่จะทำอะไรแล้ว เริ่มงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่หรือคุณต้องการจะลงทุนร่วมหุ้น คุณจะได้ คุณจะได้เซ็นสัญญา คุณจะได้ร่วมหุ้นเซ็นสัญญานะคะ คุณต้องการที่จะต่อสัญญาหรือจะเซ็นสัญญาร่วมลงทุนธุรกิจ หรือการงานอะไรก็แล้ว แต่คุณจะต้องมีหุ้นส่วน และคุณทำได้เลย คุณเดินหน้าได้เลยนะ คุณเดินหน้าได้เลยนะคะ เห็นไหมอย่างไว คิดไวทำไว แล้วคุณเป็นคนที่สู้ด้วยนะ คุณมีอ่าคุณเป็นคนที่มี active คุณเป็นคนที่มีความสู้ คุณไม่ยอมแพ้ คุณมีโปรเจกต์ของคุณ แล้วคุณทำได้ด้วยนะนะคะ คุณทำได้ด้วยเนาะ ถ้าคุณต้องการที่จะลงทุนร่วมหุ้นนะคะกับใครในเรื่องสายการงานคุณจะได้เซ็นสัญญาหรือถ้าคุณรอสัญญาเกี่ยวกับอะไรคุณจะได้รับได้คำตอบรับในที่ดีนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องบางเรื่องที่คุณรอคอยหรือเป็นทุกข์มาก่อนหน้านี้ตกงานความรักไม่สมหวังหรือเกี่ยวกับ สุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะดีขึ้นนะคะเนาะคุณจะดีขึ้นนะคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะคะคุณมีความแบบ คุณกระตือรือร้นน่ะคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะทำงานทั้งเจ็ดวันก็ได้คุณถ้าไม่ทำงานทั้งเจ็ดวันตัวคุณต้องเป็นคนขยันนะคะพี่หมอเชื่อเลยนะคะคุณจะต้องเป็นคนขยันมีความกระตือรือร้นนะคะ มีความกระตือรือร้น เนาะนะคะสิ่งไหนที่แบบอาอาจจะล้มเหลวมาหรือพังมาหรือตกงานมาหรือความรักไม่สมหวังหรือการงาน รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะตั้งแต่วันนี้ไปนะนะคะเห็นไหมเพราะคุณมีมีอีโก้ในตัวเองคุณเป็นคนที่ยึดมั่นในตัวเองเป็นคนที่ เป็นคนที่กระตือรือร้นขนขวายคุณมี active ในตัวเองนะคะคุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยนะคะมันจะประสบความสำเร็จหลังจากที่ดูจากพี่หมอไปในสามวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณทำได้เลยคุณลงมือได้เลยนะคะจะมีการตอบรับนะคะไปในทางที่ดีนะคะเนาะในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขัดแย้งมาหรือปัญหาเปลี่ยนงานตกงานหรือขัดใจกับเพื่อนร่วมงานหรือขัดใจกับผู้คนรอบข้างหรือไม่ค่อยมีความไม่ไม่ไม่มีแบบเอ่อไม่มีแบบการไม่ไว้ใจใครอะไรก่อนหน้านี้เป็นความระแวงของคุณอะไรประมาณนี้มันจะจบสิ้นลงนะคะห้าไม้เท้านะคะการแข่งขันของคุณน่ะคุณบอกได้เลยถ้าคุณลงทุนที่จะทำอะไรแล้วคุณทำได้คุณชนะคุณติดอันดับนะคะคุณติดอันดับแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมคุณเป็นคนกระตือรือร้นขวนขวายบางคนอาจจะมีงานที่แบบว่าคนทำแบบคล้ายๆกับคุณหลายๆอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นในห้างในห้างเนี่ยนะคะมักจะมีโซนโซนที่ของขายของคล้ายกันอย่างเช่นโทรศัพท์ก็จะเป็นโซนโทรศัพท์โดยตรงอ่าโซนขายพวก เกี่ยวกับเครื่องมือสิ่งต่างก็จะเป็นแบบแนวเดียวกันหมดเลยเพื่อการสะดวกสบายในการ ให้ลูกค้าค้นหาง่ายอะไรประมาณนี้มันคือการแข่งขันในการค้าขายอย่างเงี้ยลักษณะ สิ่งของจะคล้ายกันนะคะนะนะคะแต่คุณจะติดอันดับตรงนั้นนะคุณจะติดอันดับตรงนั้นคุณทำงานได้เลยคุณแจมตลาดได้คุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะชนะนะคะคุณรองานคุณก็จะได้งานได้รับการตอบรับที่ดีนะคะคุณเซ็นยาเซ็นสัญญาเอกสารเกี่ยวกับอะไรคุณจะได้รับประสบความสำเร็จและคุณจะได้รับการตอบรับหรือถ้าคุณอยากร่วมหุ้นกับใครนะคะคุณอยากร่วมหุ้นกับใครคุณก็จะได้เซ็นสัญญาร่วมหุ้นนะคะเดินทางชีพจรรองเท้าคุณจะได้เงินด้วยนะคะหลังจากนี้คุณจะได้เงินด้วยทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาสิบดาบเนี่ยคือมันจบลงแล้วมันได้การเริ่มต้นใหม่นะคะคุณเป็นคนขยันนะขยัน หนึ่งไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าห้าไม้เท้านะคะคุณเป็นคนที่แจมตลาดได้คุณเป็นคนขยันทำงานทั้งเจ็ดวันนะคะคุณเป็นคนกระตือรือร้นนะคะเนาะ สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอมาทุกมาปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงนะคะมันจะคลี่คลายเนาะคุณจะได้การตอบรับที่ดีหรือถ้าคุณมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือรอความรักหรือคุณโสดจะได้พบคู่จะได้พบคู่นะคะหรือถ้าคนที่แบบความรักไม่ค่อยสมหวังง้องแง้งในความสัมพันธ์เดี๋ยวจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะสองถ้วยนะเดินทางได้เงินนะคะอ่าอยากได้รถคุณจะได้เนาะตรงนี้นะคะเห็นไหมนะคะการตอบรับที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้นมาเห็นไหมคะเนาะระมัดระวังก็แค่เกี่ยวกับ ปวดกระดูกหลังหรือไม่งั้นก็มีเกณฑ์ที่ศัลยกรรมความงามก็ได้นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็อยากทำสวยความงามทำได้เลยนะทำได้นะคะคุณจะมีคนเข้ามาเปย์นะคะคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือกัลยาณมิตรก็ได้คนรักก็ได้นะคะเนาะเห็นไหม The Fool คุณจะได้ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้เที่ยวด้วยภายในสามวันนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์ที่คุณคิดอยากจะเที่ยวอยากไปป่าเขาลำเนาไพรอยากไปเที่ยวทะลุงทะเลไป relax นะคะจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยหรือคุณเครียดมานะคะคุณหาโอกาสจะคุณอาจจะคิดอยากจะไปเที่ยวไป relax ไปพักผ่อนคุณอาจจะอยากเดินทางไปทะเลป่าเขาลำเนาไพรอะไรประมาณนี้คุณอยากจะเดินทางท่องเที่ยวคุณจะได้เที่ยวคุณจะได้ไปกับคนรักนะคะกับเพื่อนกับกัลยาณมิตรได้นะคะจากการเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการงานคุณจะได้พักผ่อนคุณจะได้แบบพักผ่อนได้เที่ยวได้อะไรประมาณนี้นะคะเนาะคุณจะได้เงินนะคะคุณจะได้โชคนะคะและอีกอย่างเนาะถ้าคนอยาก คนบางคนที่ว่าเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบลงทุนหรือเล่นหุ้นหรือ ชอบในสายเสี่ยงการพนันหรือเสี่ยงแบบ หวยหุ้นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคุณจะได้รับเงินนะคะเนาะคุณจะมีโชคนะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะเนาะคุณจะโดดเด่นนะคะนะใครที่เข้ามาฟังมาชมในคลิปนี้นะคะรับพลังงานที่ดีไปพลังงานที่ไม่ดีปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้นะคะพี่หมอวันนี้พี่หมอมาอ่า <coughs> มาทำหัวข้อนี้เนาะนะคะ ทุกคนนะอันไหนที่ดีพี่ก็จะบอกว่าดีอันไหนที่ไม่ดีพี่ก็จะบอกว่าไม่ดีนะคะแต่ตัวนี้ไพ่ดีขึ้นมาเยอะนะคะไพ่ไม่ดีก็มีแค่สองใบเท่านั้นเนาะแต่คุณผ่านไปได้นะคะคุณผ่านไปได้แน่นอนคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะคุณจะได้ความยุติธรรมนะนะคะ ผู้หญิงอาจจะมีเกณฑ์อยากทำศัลยกรรมเดี๋ยวคุณจะได้ทำนะคะเนาะ นะคะเดินทางอยากจะลงทุนอะไรคุณก็จะได้ทำนะคะเดินหน้าได้เลยเดินหน้าได้เลยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีความสุขนะคะคุณจะได้ปลดปล่อยคุณจะได้ท่องเที่ยวนะคะคุณจะได้ท่องเที่ยวความรักอาจจะมีรักต่างวัยหรือรักกับเด็กหรือไม่งั้นคุณก็จะได้ท่องเที่ยวคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะเนี่ยคุณรักสัตว์นะคะคุณรักสัตว์มีน้องหมาน้องแมวคุณเป็นคนใจดีเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงสาย entertain น่ะนะคะคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณคุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดให้กับทุกคนที่เข้ามาพบเจอคุณนะคะเนาะคุณมีคนเก่งมีความสามารถนะคะคุณเป็นคนอ่อนโยนและมีคนมีความเข้มแข็งในตัวเองคุณมีความ active คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถกระตือรือร้นขวนขวายเป็นคนที่ฉลาดนะคะกล้าได้กล้าเสียเป็นคนใจใหญ่ใจถึงช่วยเหลือผู้อื่นได้เป็นคนรักความเจริญก้าวหน้านะคะเนาะในไพ่นี้ที่บอกมานะคะ คลิปนี้ยังไงแล้วพี่ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ พี่ไปไวมาไววันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเนาะ รับพลังงานที่ดีๆไปพลังงานที่ไม่ดีปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ใครตรงยังไงพิมพ์มาได้นะจ๊ะขอบคุณมากนะคะ อย่างนั้นพี่ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ติดตามพี่ไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ